สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มอัลต้าพิชัย จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอพิชัย ขอนำเสนอแอปพลิเคชันของพวกเราคือ PEA PHICHAI Smart Outage หรือ PSO เวอร์ชัน2022 ครับ
จากการนำเสนอ PEA PHICHAI Smart Outage ในปี 2021 ที่ผ่านมานั้น ทางกลุ่มได้นำการบันทึกข้อมูลการแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องจากจฟ3มาเป็นการลงข้อมูลผ่านสมาร์ทโฟน โดยใช้โปรแกรมแอป PSO ซึ่งระบบจะส่งผ่านข้อมูลทาง Google Sheet แสดงผลโดยแดชบอร์ด และส่งการแจ้งเตือนการแก้ไฟโดย Line Notify ในระบบแอปพลิเคชัน Line จากผลการใช้งาน PSO ในปี 2021 พบว่า ปัญหาไฟดับในพื้นที่อำเภอพิชัย เกิดจากอุปกรณ์ที่เสื่อมสภาพ จึงได้หาแนวทางป้องกัน และแก้ไขปัญหาโดยการปรับปรุงระบบจำหน่าย เช่น ในฟีดเดอร์ 8 มีสถิติไฟดับสูงสุด จากผลการลงข้อมูลในแอป ที่แสดงออกมาในรูปแบบแดชบอร์ด จึงได้ดำเนินการเปลี่ยนลูกถ้วยเพื่อเสริมความมั่นคงในระบบจำหน่าย และได้ดำเนินการเปลี่ยนสาย PIC เป็นสายแซกระยะทาง 3 กิโลเมตร ในฟีดเดอร์ 9 และฟีดเดอร์ 10 ในช่วงไตรมาส 1 ที่ผ่านมา ในปี 2022 นี้ ทางกลุ่มได้พัฒนาแอปพลิเคชัน PSO ให้เข้ากับยุค Digital Utility มากขึ้น โดยเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมา เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเชิงป้องกันระบบจำหน่ายในพื้นที่ และสื่อสารกับผู้ใช้ไฟได้ดียิ่งขึ้น ในปัจจุบันทางกลุ่มได้พัฒนาแอปพลิเคชัน PSO เข้าสู่เวอร์ชัน 2022 โฉมใหม่ โดยการใช้ 4 Process ในการทำงาน แดชบอร์ดแสดงผลของรายละเอียดการแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องในรูปแบบใหม่เข้าใจได้ง่ายขึ้น และสามารถแสดงพิกัดที่เกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้องได้อย่างแม่นยำ แอปพลิเคชันสามารถแจ้งเตือนผ่านสื่อโซเชียลมีเดียแบบเรียลไทม์พร้อมรูปถ่าย ผู้ใช้ไฟสามารถสื่อสารกับพนักงานขณะแก้ไขไฟฟ้าขัดข้องได้ และผู้ใช้ไฟสามารถตรวจสอบเหตุการณ์ สถานการณ์จ่ายไฟได้ตลอดเวลา ขณะนี้ทางกลุ่มได้กำลังพัฒนาแอปพลิเคชัน PSO ให้สามารถคำนวณค่า SAIFI SAIDI ของเหตุการณ์ไฟดับแต่ละครั้ง เพื่อให้พนักงานทุกคนตระหนักถึงความสำคัญถึงการแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง และการแจ้งจำนวนผู้ได้รับผลกระทบจากกระแสไฟฟ้าขัดข้อง เพื่อที่ PEA PHICHAI จะได้นำข้อมูลไปปรับปรุงระบบจำหน่ายให้มั่นคง และนำพา PEA เข้าสู่ Digital Utility